สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบพ้อกับเจ๊แดงในค่ำคืนนี้ ของอาจารย์ต้อยนะคะเนาะ อาจารย์ต้อยสี่คู่มหัศจรรย์มาแล้ววิ่งบน วิ่งบน วิ่งบนนะคะ วิ่ง บนฟ้าวไปซื้อ วิ่งบนค่ะ วิ่งบนเนาะค่ะเนาะ วิ่งบน6กับ7ค่ะ เพิ่นวิ่ง6 3ตัววิ่ง7 3ตัวแต่ว่า7 6เท่าเทียมกันเนาะค่ะเนาะ นะคะ เพิ่นจับคู่ให้นะคะ เห็นแล้วก็ฟ้าวกันไปซื้อเร็วไว้7 6 3 2ค่ะ มาคือบ่คือหมูแท้บ้านเขาเจ้ามี8 3แต่ว่าก็3 6คืออยู่เด้3 6คืออยู่ดิ แล้วก็6 3เอาปากกาแดงเขียนบัดนี้ แล้วก็7 2 2 3ค่ะ จะได้ไปซื้อกันไวๆเนาะค่ะเนาะผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้ว สี่คู่มหัศจรรย์ ตีกรอบไว้เลย เขาจะว่าจะว่องไว้อย่าตีกรอบไว้มันขังมันบ่ออกเพิ่นว่า เบ้ยขังมันไว้นี่ล่ะให้มันออกนะคะ บางคนเขาจะว่าขังมันไว้มันบ่ออกว่าซั่น ปากกาแดงก็บ่ออกว่าซั่น ข่อยแม่นข่อยเป็นเซียนหวยผู้ใดเขียนปากกาแดงข่อยสิบ่ ให้เลขเลยเพิ่นว่า เอ้ย มันคือสิอาถรรพ์แท้สีแดงนะเห็นแต่แดงจึ่งครึ่งฝันแดงจึ่งครึ่งเห็นแต่มันออกแล้วเนาะอันเห็นสีเขียวสีดำมันบ่ออกค่ะเนาะ เอา6 7 6 3 7 2 2 3ค่ะ ที่อาจารย์ให้มาเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวค่อยดูตัวจริงนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวจริงไว้เคาะตัวเลข เพิ่นจับให้เบิดสุโตไปค่ะครบ6ตัวยัง ครบ6ตัวตัวไหน ท่านผู้ชมจับให้แน่72 73อ๋อยัง73ค่ะยัง73 63ก็แล้ว ยัง73กับยังอีก76ก็เอาแล้วเพิ่นเอา67 72 73 6บ่62อ๋อ62อีกตัวหนึ่ง63เก่าแล้ว67เก่าแล้ว เป็นอันว่า62เนาะ62ที่ยังไม่จับคู่มันก็จะเป็น6ตัว พอดีเลย เนี่ย นะคะ เพิ่นสิจับตัวใดวะ เพิ่นน่าสิจับ237เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราจับ73ดีกว่า แต่ว่าส่วนมากถ้าออก37นะคะบ้านเลขที่เจ๊แดง37มื้อแลงจักสิฝันได้ตัวใดบ่ทันได้ซื้อเลขจักโตอยู่ค่ะบ่มีกระจิตกระใจ นะคะ เล่นแต่ลาวฮานอยล่ะมื้อนี้ก็รูดน้อยถูก2รูดแล้วก็ถูกตัวเจาะอีก เนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพของสุดใจพารวยเนี่ยอยู่ในกลุ่มล่ะแชร์กันลงมามักตัวใดเลือกตัวใดก็เอาเนาะค่ะเนาะ เคยเข้าทุกวันมันก็ต้องเข้าเนาะตาปากน้ำโพกับของสุดใจนี่เคยเข้ามันก็ต้องเข้า คลิปต่อไปสิเอาสมศรีเด้อค่ะหาสมศรีให้ สิหาสมศรีให้ สมศรีในคลิปหน้ามื้อนี้เอาคลิปอาจารย์ต้อยไปก่อนวิเคราะห์ไปนำกัน76เอา67 63เอา6เป็นตัวตั้งบัดนี้ก็72 73อยู่ตัวนี้เนาะ73อยู่ตัวนี้เพิ่นบ่จับคู่เอามาเบิ่งตัวจริง เบิ่งตัวจริงค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตัวจริงอยู่นี่ แท้ อาจารย์ต้อยวิ่งบน6กับ7ค่ะเบิ่งรอบนี้ผิดมา 2-3 งวดแล้วเนาะรอบนี้น่าจะถูกต้องค่ะ น่าจะถูกผิด 2-3 งวดแล้วงวดนี้เขาแน่นอน ตัวคนบ่มักนี่ล่ะ โดยเฉพาะเจ๊แดงนี่ละบ่มัก <laughs> เจ๊แดงมักตัวใด เจ๊แดงมักติด1ติด5บัดนี้ติด8มากที่สุดคือ8ค่ะท่านผู้ชมซึ่ง8มันจะอยู่ล่างเนาะ บัดนี้ อันบนกับ บนถ้า1เขาเจ้าบอกว่า1ดับขาดจากเจ้าใด ฟังมามื้อนี้ว่า1บ่มา1ดับไปเลยเขาเจ้าดับถูกทุกงวดนะ งวดนี้ว่าดับ1ก็เลยสิเปลี่ยนมาเป็น5บ่เอา5ดีกว่าถ้า5นี่ก็5แม่สว่างแม่นบ่คะ นี่5แม่สว่างนี่ ยังบ่ตัดสินใจซื้อดอก ค่ะ5แม่สว่าง มี5กับ9 9เขาเจ้าก็ว่าดับล่างล้านเปอร์เซ็นต์อีกละโอ้ยมีแต่ตัวดับ แต่ว่าเลขน่ะ งวดนี้61ดับ07ดับแม่สาว43 25ดับแม่สาวเนาะค่ะเนาะ ดับแม่สาวดับบนดับล่างอ่ะ94 54มันออกไปแล้วมันก็เลยดับปะนี้25 52 61 16 07 70 43 34นี่ก็คือดับเนาะ นะคะ เลขแม่กัลยามาหานี่ค่ะ5383 5กับ8เพิ่นใส่ที่5เพิ่นใส่ที่ 8เนาะค่ะเนาะ83เข้าทางเลยค่ะนี่36 83โอ้ยน่าสิกั้นใจซื้อนั่นน่ะเนาะ83บ่กั้นใจซื้อก็สิซื้ออีหลีล่ะค่ะเพราะว่าเป็นเลขของ ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะค่ะใช่ละผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจบุญนี่ค่ะ48หนักเลยค่ะเอา48หรือสิเป็น83บ่483 0 084แล้วก็044ด้วยนะ เนาะ089บ่ เป็นตั้งได้48นี่ก็ต้องเป็นล่างค่ะคิดว่าต้องเป็นล่างเนาะถ้าไม่ออก048บนนี่เป็นล่างทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ เอ้า32ก็ตรงกับอาจารย์ต่อยอยู่ดีล่ะ ฮะ โอ้ยตามบ่ไหวดอกค่ะเอาแข็งๆตัวเดียวก็ถือบ่ถือก็แล้วไปเพราะว่าทุนบ่มีแล้วอะค่ะ ทุนบ่มีแล้ว ถือกินหลายงวดเนาะ เอาตามอาจารย์ต้อยต่อ กับตัวใดก็มักเอาซั่นแล้ว เจ๊แดงมักตัวใดในนี่ว่าซั่น บ่มักจักตัว <laughs> เลขเจ๊แดงติด1ติด5แม่ข้างบนไหม นะ แล้วมันสิไปข้างล่างข้างล่างก็ติด8อีกแล้วบัดนี้ เอ้ย เมื่อกี้นี่ ฮานอย VIP นี่ถือท่งตัวรูดถือท่งตัวอันนั้น ถือท่งตัวรูดถือท่งตัวเจาะ19เนาะเนาะ รูดเก่าตู้เจียรูดหลายหลายนี่ มันงวดสิถือเพิ่นรูดน้อยหน่อยตัว เงิดหลายคือกันเด้ เอาลำๆรวยๆถูกหวยไปนำกันสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ เนาะอุดหนุนเจ๊แดงแน่ค่ะ ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจเจ๊แดงเราสั่งซื้อกับเจ๊แดงเรื่อยมาแต่ปีแรกจนปีนี้เนาะค่ะ4 ปี 5 ปีกับเพิ่นก็อยู่กันยาวนานกับเจ๊แดง แล้วก็แคลเซียมแกแม็กบำรุงกระดูกแก้ปวดเกาลดบวมของเกาเสริมสร้างกระดูกกินเนี่ยค่ะให้กระดูกสิบ่ได้บ่พุ้นในวันข้างหน้าซื้อให้พ่อให้แม่ เนาะคนเป็นโรคกระดูกหลายหลายเดี๋ยวนี้กินแต่น้ำหวานน้ำโคกน้ำสากกันโอ้ตาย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 อย่ากินอะไรเด้อค่ะเด้อน้ำอัดลมนั่นนะขอร้องขอร้อง กระดูกพรุนน้ำตาลแล้วก็พวก ผงปรุงรสหมู่นี่นะผงปรุงรสพวกแบบอัน นั้นนะไปบริษัทเขาเจ้าก็สิเสียหายเนาะพวกซองสีเขียวนั่นนะ แต่ว่าซองสีขาวอายินะมันก็กินทุกคนดอก <laughs> เนาะแต่ว่า อันที่เขียวๆเนี่ย คืออันน้ำคืออันปรุงรสนะอย่ากินกันหลายเนาะค่ะเด้อเจ๊แดงบ่อยากกินเดี๋ยวบ่ซื้อเลยจักเที่ย คันลูกคันหลานบ่ซื้อมาซื้อมาเจ๊แดงก็บ่กินเนาะ มันกระดูกผุกระดูกพรุนด้วยค่ะต่อไปในวันข้างหน้าอันนี้ทากลางคืน Jedaeng บ่ทันอาบน้ำบ่ทันได้เห็นหน้าก็คาตากันอาบน้ำมาแล้วก็สิทาตัวนี้ค่ะกลางคืนเนาะเอามาไว้ในห้องเพื่อว่าทาแล้วก็จะได้นอน ครีมหนึ่งชุด ก็มีกลางวันก็มีกลางคืนใช้ได้2 เดือน3 เดือนแบบนี้ค่ะนี่ กลางวันนี่ใช้ได้2-3 เดือนแต่ตัวนี้ใช้ได้เดือนกว่าเนาะประหยัดใช้ก็บ่ใช้ทุกคืนน่ะเนาะ เว้นคืนแต่ผู้ใดเอาซื้อไปใหม่ๆให้ทาทุกคืนเนาะค่ะ หลังจากใส่2-3ชุดไปแล้วให้เว้นคืน2คืนทาก็ได้นี่ค่ะเชื่อมั่นในริ้วรอยเลยค่ะเชื่อมั่นในผิวกระชับ ริ้วรอยแลดูก็อ่อนกว่าวัยทั้งสบู่ค่ะอ่อนกว่าวัยแน่นอนค่ะ นะคะแล้วก็ บำรุงสายตาเนาะค่ะบำรุงสายตานี่ก็ได้รับความนิยมหลายหลาย ไผกินแล้วก็ตาแจ้งตาหุ่งอีหลีค่ะท่านผู้ชมบ่ได้เว้า โฆษณาของเจ้าของนี่เขาเจ้าบอกมา ปู่ก็กินปู่ก็โทรมาบอกผู้ใดก็กินก็ว่าโอ้ยแจ้งตาแจ้งตาใส ผู้ใดกินก็สายตาดีเพิ่นว่าเอ้า Jedaeng ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดี อาจารย์ต้อยค่ะ 67637223แล้วก็7632กลับกัน6ประตูเด้อค่ะเด้อ เนาะ Jedaeng ขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมื้ออื่นขอให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะให้รวยให้ปังให้ดังให้สมซาสมลือเอา Jedaeng ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ